สัตว์เกือบไม่รอด
ตัวเองดิ
เออ เอาดูเพื่อนหน่อยเนาะ จะจริงปะเนี่ย
กลางโดน
โอ้โหยังไงมาแล้ววะ
ปลอมอ่ะ ออกกลางเลยงั้นอ่ะ ออกกลางเลยงั้นอ่ะ
ช้ากูดิเฮ้ยกูมีตัวเดียว ตายไปหนึ่งดิ
สัตว์ช่วยกูดิ
สวยเพื่อนสวย เฉยหันมาก่อน แป๊บนึงครับผม กระพริบเลย ไอ้เหี้ย ฮัลโหล เย็ดแม่
เอาไม่เอาโอ้ยสามคนก็ไหวยิงไกลทั้งสองตัวนะ
พูดอะไรของกูวะ
ฮัลโหล โลโล แกไป
ในป่าแล้วในป่าแล้ว
เฮ้ยบอมา เป็นยังวะ มาดิเฮ้ย แหลกว่ะ
กูอีกแล้วแม่งเอาแต่กูสัตว์ ได้ไหมได้ไหม
อ้าว
วินวอล์กอยู่นี่วินวอล์กอยู่นี่สวย
เดินดิลูกพ่อเดิน โอ้โอ้โอ้
เอ็กซ์เท่าไหร่วะ
โอ้รอรอสักครู่
เดี๋ยวขอหน่อยดิ
โอ้ยไม่มา ชาแท้ แป๊บนึง
นะฉันน้องก็หลังนะ
เอา
บอกแล้วไปพุ่งดู
กระตุกวะเย็นกระตุกวะ กระตุกวะ
จัดเดโวดิจัดเดโวดิ หายไปในหมดแล้วเพื่อนมึงเนี่ย
ไม่ใช่เทคนิคแล้ว
โอ้ย
เอ้ยไป
มา
ไม่โดน
ไปไปวันที่สิบ ครับ เวลาท้ายกันเนี่ย สิบเก้าเลยไหลมันเลย สิบแปดสิบเก้าจ้ะสองมือเลยนะ เพื่อนกูไปแล้วครับพี่นิด วันที่สิบไปบ้านสงกรานต์อ่ะแล้วกูรู้วันที่อะไร นั่นแหละ
มีลงบอกนิวนะ
อืม
ศูนย์เก้าห้า
มีแคนลงบอก
งอมี
ร้านทองไก่ทอง
โอ้ยเอ้ยโอ้กดผิดแมงเอ้ย
มีแคนลงบอก
บ่มีบ่มี
เดี๋ยวโทรหาไปก่อน ถ้าคือแถวพัทยาเดี๋ยว
แมงเอ้ย
รู้จักบ้านอำเภอป่ะ
โอ้ย
เออแป๊บเดียวสิบเจ็ดกิโล บ้านอำเภอแถวโรงแรมแอมพาเดอร์ แถวที่โพซ่านะคนเหนือปริยานะ
บ่มีบ่มี
เออตลาดนัดที่ภาคนะคนฮอดกันนะเท่านั้นแหละ ก็แล้วเท่านั้นแหละผมอ่ะ
แม่งเอ้ย
รู้จักกับป้าเออป่ะขี่แล้วก็ไปมัน ใครทำเพื่อนกูอีกสัตว์ กูไม่กูคนเดียวเลย หรือกูคุยคนเดียวไอ้เหี้ย
เออเว้ยเว้ยกลางมาเว้ย
อะไรจะตายดี
เดียวกินยังไง
มาเลยมา
ลงลง เงี้ยถูกป่ะ เงี้ยไม่ถูกป่ะ เงี้ยถูกป่ะ
อืม
ว่า
นาน
บ่ได้ดอก
มามันมันเอาในรถ
สองอย่าง
เออล้างเครื่องเลย
มา
เอออันนี้มันเป็นหลุมขี่ไว้อันนี้กูนั่งฟองกูนั่งขี่เอาแบบบึ้ดลงขี่ใหญ่เรื่องนี้
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วอีกเหี้ยกูมาแล้ว
เอาวัดละ
เอาดรอปดีกว่า
เหี้ย
นั่นแหละแค่นี้กูฟังไม่ได้ฟังไม่ได้
อีเราน่ะไม่เสียพัก
โอ้มึงงูไม่ดีนะเหี้ย เด้อ
ใหญ่เลยเนาะ เฮ้ยกินดีว่ะ เอาคุณไปเลย อย่าว่าคุณไปว่ะ
แม่มา โมแม่มา
กูได้แล้วกูเบียดกูออกนี่ ทากินน้ำแบบไม่ได้วะ โอ้มีเหรอ
เอา รีพอร์ต
เราแบบนี้
รีพอร์ต
แม่งคือกินไม่รู้เนี่ยนะ
อะไรกินวะ เดี๋ยวดูตัวเดียวเอง
รีพอร์ต
เออ เออ บ้านไปเนี่ยมีโปรเกรสบอกพ่อที่พ่อไม่ใส่เขาไม่ได้กินนี่โปรเกรสว่า เดี๋ยวตัวแม่
อะไรกินวะ เดี๋ยวดูตัวเดียวเอง
บ้านไปเนี่ย
ไหว
พ่อพ่อไม่ใส่บ่ได้กินมีลูกเกดว่า
ผมว่านี่ต่อไปมาแล้วแต่เรา ไปมาแล้วแต่เรา
เว้ยเว้ย
ยืนยันมาปาเลย
อ๋อ รู้จักรู้จัก
ตกใจเลยนะก็เดี๋ยวปาก็แล้วไปน้องสาวเลยลั่น เก็บปาก
มันมาเดือนนี่สิว่าไป
นี่
ดีโอแม่งแทงไว้สัตว์
ลั่นมือมันลั่นอยู่นะพี่คนลั่นไป
อ้าว
หลวงพี่ซีกีคือกู
โอ้ตาย
ไปไปไป
ว้า
อ้าวหลงผิดแล้ว
เกียนนี่
เอาแล้ว
อะไรนะ
นี่ยัง ที่สุดว่าเกิดแค่ถึงน้อย ไหนสาม บ้านนี้กันบ้านนี้กัน
เด็กเด็กนั่นยิงเหรอ อ่า แล้วนาคิวอ่ะ เอากูละ เอาละยูโร เอาละ
เรือ
เอาละ เอากูอีกอ่ะ
เออเออ
นี่ได้ไหม ใส่กูไม่เหี้ย
โอ้รุด
ว่านิ่งหามเบิ้งเห็น
เออ เออ ไอ้ยูเป็นซี่ เออ
มา
เหี้ย พอดีนะหยุด
หยุด
เยี่ยม มันอยู่เลย เยี่ยมอยู่อ่ะ เยี่ยมไหมถูกไหม เยี่ยมมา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 เราอย่าไปยุ่งกับ เออคนตีเนาะ
คุณเน่า วางสายไปที่ไหน
กันเบสเอาไหมกันเบสขึ้นมาแล้วเนี่ย
มีผู้สาวบ่ได้ไล่ตกเลย ราศีไม่ ราศี
ซื้อศูนย์แป๊บ โอ้โหไอสัตว์ ใจเย็นนะนาย สไนด์นี่แม่งก็ยิงจัง หายลูกหายแล้ว โอ้ยเชย อุ้ย เป็นไรเจ็ดเกิด โอ้ย โอ้ย อะไรวะ บล็อกนิว บล็อกยังมีสไนด์ ลองเคลียร์วิว ลองเคลียร์วิว เกาะจะหมด เคลียร์วิวกำลังเดือด
เป็นอย่างเจ้าเป็นอย่างหนึ่ง
เดี๋ยววันนี้ ว่ามาพูดเลย พี่บอย เห็นไหมถ้าโดนอย่างเดียว
ไม่เลยนี่
เห็นแล้ว เดือดมากเลยถ้าโดน
เกิดได้บ่เกิดไม่อ่ะ
มาเห็นไหมยิ้มเลย
ว่าหรือเกมจะเบียดรู้ เรายืนได้แล้วไง
ยาว
จับ เดี๋ยวกูได้ เยอะแยะ
ปลาคือ
บ้างก่อนบ้างก่อน งงงง งงงงงงเล็กน้อย เฮ้ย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  เกมพลิก
ซื้อเหรอ
เดี๋ยวออกใจเย็นหน่อย
มึงกี่ขี้โง่กู
เมื่อแล้วกูเหมือนเลยกูว่า คือยังไงนะตอนนี้ หมอไง เออ ออกเลยตายก็นี่หมอเขาปรับให้กินมือละสองเม็ด
มันคนตีกันผ่านหน้าจอ
ยาน้ำหนักมือละเจ็ดเม็ด แต่ว่ายาน้ำหนักอีกสองเม็ดมันก็ไปกิน ดีนายป้อมพอดีเอาหลับ รับเลยกินปุ๊บรับเลย ประมาณหาที่ มันไม่มองยาเขาไหม พวกเขาดิพวกเขาดิพวกเขาดิพวกไม่น้อยมาสังคมนี้
โอ้ย
รับเลย
ตัวไม่ยี่สิ
นี่กินอะไร
หัวลอยยังร้อนอยู่
วางยาไหม
ตัวไม่ยี่สิ โอ้สวยบอกไว้ ไว้ มึงไปไหนวะ
ว่าหาแบบ
ฮะ
เนี่ย
มึงใส่ปะ
ตอนไหน
ว่าหัน
ว่าหันตอนไหน
มาจะเส
มาจากชลบุรี
เปรียวยาวเลย เดี๋ยวมันบ่าอยู่วันหนึ่งเลยว่ะ
เฮ้ย
เออชาโด
กูแทงแล้วนะ
เออ ดีเอสไปวะเนี่ย
ฮะ
ดีเอสไปวะเนี่ย
รอไหมเจ็บเจ็บไหม ไป มาเลยครับมาเลยครับ
ผู้ใดวะ